นี่พอนี่
หนึ่งสองสามฮึบ
นี่เป็นเค้กของน้องโอทูนะคะ น่ารักมากเลย ปิดไฟกันก่อนไหมอ่ะ
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่จบ
น่ารักอะทุกคน
ไอติมเค้กไหมเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอโช
มีคำว่าทูด้วยอะ
อ่า
อย่าเพิ่ง
ทูใจเย็นๆส
เดี๋ยวจะเละก่อนนะน้อง
ไหนขอห้า
ิ
นะ
อันไหนเทียนไหนขอห้า
very good น่ารักมากเลยค่ะทุก
ไม่มีแล้วเลยเนี่ย
อ่ะมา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 อ่ะมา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 ปักให้ปักให้อ่ะ
คน โหใจเย็นๆนะคะ
ใจเย็นเดี๋ยวจะเละก่อน
หนึ่ง
ก่อนปักก่อน
หนึ่ง
แม่
อ่ะ
ขอช่วยกันปัก
ได้เดียว
อ่ะอ่ะเดี๋ยวปักให้เดี๋ยวปักให้อ่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยกันปักเค้ก
ให้คุณแม่ทำให้
หนึ่ง
นะคะทุกคน
ดูให้คุณแม่ทำให้
ตรงไหนนะคะแม่ขอช่วยปัก
สอง สาม
ไม่
ได้ไหมคะ
ได้เลยพี่ดา
ไม่ต้องค่ะปล่อยนะคะสอง
โอเคค่ะ
โอทูอย่าปัก
อ่ะตรงนี้ตรงนี้โอ้ถูกปากนี้ถูกปากนี้อ่ะ
อันนี้น่ารักนะ
ขอปักด้วย
ส
ให้ผมด้วยนะคะทุก
ปัก ปักตรงไหน
ามโอเค
คน
อ่ะแม่
อ่ะตรงนี้ตรงนี้อ่ะตรงนี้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 อ่ะสี่อ่ะครบแล้วค่ะอันนี้อ่ะ
โทรไปเรียกคุณป้าไปเรียก
พอแล้วพอแล้ว
ห้าอ่ะ
ป้ามา
พอแล้ว
พอ
เป่าเค้กด้วยไปไป
โอ ป้าป้าคะมาเป่าเค้กด้วย
เออเรียกป้าด้วย
อุ้ย
อาเอคะ วันนี้เรามาเป่าเค้กน้องใช่ไหมคะ
พูดเพราะๆสิคะเออพูดเพราะ
อ้าว
อาเอคะ
เก็บก่อนค่ะอันนี้เก็บ
หั่นหั่นดองเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
ห้าแล้วห้าแล้วค่ะคุณแม่อ่ะ
อาเอคะ เป่าเค้กน้องใช่ไหม
อ่ะเรียกว่า ป้ามาแล้วเร็วพูดเพราะๆ
ปิดก่อน
ป้าครับ
ถ่าย
เดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปก่อน
เอออ่าสวัสดีด้วยสวัสดีด้วยใช่ใช่ อวยพร
ปิดไฟก่อนไหมคะ
ให้ป้าอวยพรให้ป้าอวยพรให้ป้าอวยพรเร็ว
ถ่ายเก็บไว้นะคะ
ปิดไฟก่อนไหมคะ
ถ่ายให้
อ่ะเดี๋ยวจุดไฟก่อนค่ะ
ให้ป้าอวยพรเอ
ห้ามห้ามห้าม
ปิดไฟก่อนก็ได้
อน่ารักน่า
โอโซนเป่า
ไหมคะ
ว้าว
นะ
รักน่ารัก
โอโซนห้ามเป่า
โอโซนขอแม่
นะ
โซนจ๋าน้ำมนต์นั่งดูอย่าง
ถ่ายรูปก่อน โอโซนต้องต้อง
ได้ค่ะเดี๋ยวถ่ายให้
เดียวนะลูกนะ
ปิดกล้องก่อน
เฮ้ย
ทำได้ไหมคะ
ปุ๊บ
สวยมากเลยทุกคน
นี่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 
ว้าว
นี่นี่รุ่นเดียวกัน
ว้าว
คนเล็กเหมือนกันรุ่นเดียวกัน
สวยมากเลยทุกคน
ขอจุดก่อนมาเอาขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปก่อนมา
ได้ค่ะแม่